สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป สองทับห้าที่น่ารักของคุณครูป๊อปทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอมาเจอกันนะคะ ตรงกับวันอะไรเอ่ยวันนี้ วันอะไรคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ที่เท่าไหร่สิบสามเดือนสิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วสำหรับการเรียนในอาทิตย์นี้ เจอกันในช่วงบ่ายๆก็จะง่วงเหงาหาวนอนกันหน่อยนะคะ เด็กๆคนไหนง่วงบ้างเนี่ยไหนขอดูหน่อย เดี๋ยวจะดูผ่านกล้องเล็กๆตรงเนี้ยมองทะลุไปเลย เห็นหมดเลยว่าเด็กๆคนไหนเปิดวิดีโอครูป๊อปแล้วง่วงนอน เด็กๆคนไหนฟังไปได้สักสองนาทีแล้วก็หลับซะแล้ว เห็นนะ เห็นนะ เพราะฉะนั้นต้องนั่งฟังให้จบอยู่เป็นเพื่อนครูป๊อปก่อน เนี่ยครูป๊อปอยู่ห้องวิทย์คนเดียวเนี่ย เอออยู่คนเดียวเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องนั่งเป็นเพื่อนครูป๊อปจนกว่าจะจบคลิปวิดีโอนี้ โอเคไหมคะ ไหนถ้าโอเคมาสัญญาก่อน เอานิ้วก้อยขึ้นมามาเกี่ยวก้อยกันก่อนเร็วอ่านี่คือเกี่ยวก้อยแบบโควิดนะคะ โอเคนะคะ เกี่ยวก้อยกันแล้วห้ามหลับ ห้ามกระดุกกระดิกลุกไปที่อื่น ฟังให้จบก่อน โอเคไหม ฟังให้จบจะได้ทำงานได้นะคะ วันนี้เรามาเจอมาเจอกันเป็นวันศุกร์ที่สิบสามเมื่อวาน เมื่อวานคืออดีตผ่านมาแล้ว เมื่อวานเนี่ยเป็นวันอะไรคะทำไมเราถึงไม่ได้เรียนทำไมถึงต้องหยุดเป็นวันอะไรคะ เดี๋ยวขอฟังเสียงเด็กๆที่ตอบหน่อยนะ เมื่อวานเป็นวันอะไรคะ เก่งมากค่ะ เมื่อวานเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมของทุกปีเนาะไหนใครได้ไหว้คุณแม่บ้าง ไหนยกมือให้ดูหน่อยเร็ว เห็นนะเนี่ยเห็นนะ นะเก่งมากเลยค่ะ ใครที่ได้ไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าของเราก็ได้นะคะ ที่ท่านเลี้ยงเรามาทุกคนมีความสำคัญกับเราทุกคนนะคะ ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง เพราะทุกคนก็ต่างล้วนที่จะอบรมสั่งสอนเรา เป็นผู้มีพระคุณของเราเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ในการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ของเราคือการตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เนี่ยตอนนี้ก็คือการตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้เช่นเดียวกัน เด็กคนไหนที่ไม่ตั้งใจเรียนต้องคอยให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งเฝ้าถึงจะเรียน แบบนี้ดีไหมคะอ่าไม่ดีเลยอยู่ป สอง แล้วเป็นพี่ป สอง แล้วนะคะ สามารถที่จะนั่งเรียนเองได้นะคะ โอเคไหมถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่เด็กๆทำไม่ได้นะคะ หรือมีเหตุขัดข้องเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊ก iPad ต่างๆ ก็ค่อยเรียกคุณพ่อคุณแม่มาดูให้ โอเคไหมคะอ่าโอเคเนาะเด็กๆคะวันนี้เรามาเจอมาเจอกันนะคะ เราจะมาทบทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของคำที่บอกช่วงเวลานะคะคำที่บอกช่วงเวลานะ อ่ะคำที่บอกช่วงเวลา เห็นไหมเอ่ย สีไม่ชูดชาดเลยอ่ะคำที่บอกช่วงเวลานะคะ เราเรียนไปแล้ว แต่วันนี้คุณครูป๊อปจะพามาทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปนะคะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน อาจจะให้เด็กๆทำเอง เพราะว่าแบบฝึกหัดเนี่ยจิ๊บจิ๊บมากเลยนะคะ เป็นนกจิ๊บจิ๊บเนาะเอาไปต่อกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้อ่าคุณครูป๊อปมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นกันเนาะมีเกมสนุกสนุกมาให้ดูกัน เพื่อเด็กบางคนง่วงแล้วอยากจะหลับแล้วตาก็จะปิดแล้ว จะให้เล่นเกมนี้ เกมนี้ต้องใช้ทักษะการสังเกตค่ะ ต้องลืมตาขึ้นมาถึงจะเล่นเกมนี้ได้ ไหนลืมตาขึ้นมาสิคะใครที่กำลังจะหลับไหนเบิกตาขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะอ่าเกมนี้นะคะเป็นเกมจับผิดภาพ จะมีภาพอยู่ทั้งหมดสองภาพ มันเหมือนจะเหมือนกันเลยอ่ะครูป๊อปแต่แต่แต่ที่จริงมันมีความแตกต่างกันอยู่เดี๋ยวจะให้มาสังเกตช่วยกันนะคะว่ามันมีความแตกต่างตรงไหน โอเคหรือเปล่าแล้วเราจะมาช่วยกันหาคำตอบ พูดเสียงดัง ๆ เลยครูป๊อปจะได้ได้ยินด้วยว่าตรงไหนบ้างที่มันแตกต่างกัน โอเคไหมคะอ่าโอเคแล้วไปเริ่มกันเลย ไหนหาดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนอ่ะ หาจากตรงข้างล่างขึ้นไปข้างบนนี่แหละนะคะ ไหนหญ้ามีความแตกต่างกันไหมหญ้าเนี่ยอ่าไม่มีไหนดูต้นไม้สิทีนี้อ่ะครูป๊อปเห็นแล้ว เด็กๆเห็นหรือยังครูป๊อปเห็นแล้วนะตอนเนี้ยอ่ะตรงนี้ไง เก่งมากเลยค่ะ ใครที่ตอบถูก ตรงนี้ไงที่แตกต่าง ไปต่อค่ะมีอะไรที่แตกต่างกันอีกบ้างไหม ไหนลองหาช่วยครูป๊อปสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่ะเห็นแล้วครูป๊อปเห็นแล้ว เด็กๆเห็นหรือยังคะครูป๊อปเห็นแล้วนะอ่ะตรงนี้ไงอ่ะตรงเท้าของไอ้เจ้านกเนี่ยนะคะ ฝั่งนี้เท้ายื่นออกมาสั้นๆเอง แต่อีกฝั่งหนึ่งเท้าของไอ้เจ้านกนกเนี่ยยื่นออกมายาวเลยนะคะ มีอะไรอีกไหมอ่ะที่แตกต่างกันนั้นครูป๊อปเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วชัดเจนเลยอ่ะงวดนี้อ่ะ ไม่ใช่หวยใช่ไหมบอกงวดนี้ไม่ได้ ชัดเจนเลยครั้งนี้นะตรงนี้ไงคะครูป๊อปขาอ๋อครูป๊อปช้าจังเลยเนี่ย เด็กๆบางคนเห็นก่อนครูป๊อปแล้วนะคะตอบไปก่อนแล้ว อ่ะต่อไปมีอะไรอีกบ้างที่แตกต่างกันไหนลองตอบให้ชื่นใจสิ นั่นครูป๊อปเห็นอีกแล้วเด็กๆเห็นหรือยัง ครูป๊อปเห็นแล้วนะเนี่ยตอนนี้เห็นแล้ว ตรงนี้ไงคะครูป๊อปขาตรงดวงตาของไอ้เจ้านกนะคะนกฝั่งทางขวามือตาดำเขาจะอยู่ข้างบนแต่นกฝั่งทางซ้ายมือดวงตาสีดวงตาดำเขาจะอยู่ด้านล่าง มีอีกไหมหมดหรือยังข้อแตกต่างมีอีกไหมคะไอ้ก้อนเมฆเหมือนกันไหม อ่ะก้อนเมฆก็เหมือนกันน่าจะหมดแล้วหมดหรือยัง อ่ะน่าจะหมดแล้วนะคะมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดจุดแรกคือต้นไม้จุดที่สองคือเท้าของไอ้เจ้านกจุดที่สามคือ คืออะไรเนี่ย คือปีกหรือเปล่าอ่า จุดที่สี่คือดวงตานะคะที่แตกต่างกันเป็นยังไงบ้างยังง่วงนอนอยู่ไหมคะ อ่ะถ้ายังง่วงนอนอยู่ stop วิดีโอนี้ไว้แล้วไปล้างหน้าค่ะไปล้างหน้าค่ะอ่า ไปล้างหน้ากลับมาแล้วค่อยมากดเล่นต่อโอเคไหมจะได้ชื่นใจจะได้ไม่ง่วงนอนเพราะเป็นช่วงบ่ายคุณครูป๊อปก็เข้าใจนะคะเด็กๆบางคนง่วงนอนเนาะโอเคไหมคะเอาไปต่อแล้วนะไปต่อแล้วนะ อ่ะต่อไปเราจะมาทบทวนคำที่บอกช่วงเวลา คำที่บอกช่วงเวลา โอเคไหม มีคำไหนบ้างที่บอกช่วงเวลาอดีต มีคำไหนบ้างที่จะบอกถึงเรื่องราวช่วงเวลาปัจจุบัน แล้วมีคำไหนบ้างที่จะบอกเรื่องราว ในอนาคตได้เราจะมาดูไปพร้อมกัน เนาะ อ่ามาอ่านไปพร้อมกับคุณครูป๊อปเลยนะคะ คำที่บอกช่วงเวลาใน อดีต คำแรกคือคำอะไรอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะอ่านดังๆคุณครูป๊อปได้ยินเนี่ยใส่หูฟังฟังเสียงเด็กน้อยอยู่ใครที่พูดเสียงดังๆก็จะได้ยิน เอาอดีตก่อนคำไหนบ้างที่จะบอกช่วงเวลาของอดีตนะคะฉันอยากจะเล่าเรื่องราว ในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยจะต้องใช้คำไหนบ้างมันถึงจะบอก ถึงการเป็นอดีต อดีตคือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะคะเอาคำแรกคือคำว่าเมื่อวานอย่างเมื่อวานเป็นวัน เมื่อวานเป็นวันแม่เมื่อวานเป็นวันพฤหัสบดีแบบนี้ เอาคำต่อไปอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะปีที่แล้วปีก่อน เดือนก่อน สัปดาห์ก่อน ช่วงก่อน เมื่อก่อน คราวก่อน ตอนนั้น ครั้งก่อน ตอนนั้นฉันเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ผ่านมาหรือยังคะอ่าผ่านมาแล้ว ครั้งก่อนฉันเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ อ่าครั้งก่อนฉันเคยไปเที่ยวสวนสัตว์นะเนี่ยมีสัตว์เยอะแยะเลยให้ฉันได้ดูโอเคไหมคะอ่าก็จะมีคำประมาณนี้ที่บอกช่วงเวลาของอดีตนะคะต่อไปเป็นช่วงเวลาของปัจจุบัน อะไรคือปัจจุบันปัจจุบันคือช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้น หรือดำเนินอยู่ในขณะนี้ตอนนี้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ฉันเรียนวิชาประวัติศาสตร์ นะปัจจุบันวันนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันที่สิบสาม วันนี้ฉันจะ กินข้าวไข่เจียว อ่าวันนี้นะคะเอาไหนมาดูด้วยกันว่ามีคำไหนบ้างที่บอกช่วงเวลาปัจจุบันอ่านไปพร้อมกันเลยนะอ่านครูป๊อปตั้งใจฟังเด็กๆไปด้วยเลยนะเนี่ยคนไหนที่อ่านไปพร้อมกันเดี๋ยวมีคะแนนพิเศษให้ อ่ะมาอ่านพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามมีคำว่าวันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ คราวนี้ ตอนนี้ ครั้งนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมอ่าสัปดาห์นี้เรียนกับครูป๊อปกี่ครั้งอ่าหนึ่งครั้ง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไหมคะอ่าฝนตกบ่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆเรียนวิชาอะไรอยู่เดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้เรียนวิชาประวัติศาสตร์อยู่นะคะคราวนี้ตอนนี้ครั้งนี้นะคะโอเคไหม ต่อไปเป็นคำที่บอกเรื่องราวของอนาคต คำว่าอนาคตมาถึงหรือยังคะเด็กๆขา อ่ายังมาไม่ถึงใช่ไหมคะยังมาไม่ถึงเขาเรียกว่าช่วงเวลาของ อนาคตเป็นเรื่องของอนาคตนะคะไหนมาดูซิว่ามีคำไหนบ้างที่จะบอก ช่วงเวลาอนาคตได้ อ่านไปพร้อมกันเลยนะโอเคไหมหนึ่งสองสาม พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า สัปดาห์หน้า ช่วงหน้า วันหน้า คราวหน้า ตอนหน้า ครั้งหน้า อย่างพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์มาถึงหรือยังอ่ายังมาไม่ถึง ปีหน้าเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้ามาถึงหรือยังคะอ่ะยังมาไม่ถึงแบบนี้เป็นต้นนะคะเกี่ยวกับช่วงเวลาที่บอกนะคะอนาคตเนาะอ่ะต่อไปต่อไปนะคะต่อไปเราจะไปดูเกมมีเกมมาให้เล่นนิดๆหน่อยๆนะคะไหนมาบอกช่วยคุณครูป๊อปซิว่าคำว่าวันนี้เนี่ยจะเอาไปใส่กล่องอดีตกล่องปัจจุบันหรือกล่องอนาคตเอาไปใส่กล่องไหนคะอ่ะวันนี้เป็นปัจจุบันเก่งมากค่ะเดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้เธอไปเอาน้ำมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอ่าเป็นปัจจุบันปีที่แล้วล่ะคะปีที่แล้วเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วเป็นอะไรอ่าเป็นอดีตนั่นเองเก่งมากค่ะปีหน้าล่ะปีหน้าเป็นอนาคตพรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้ก็เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงนะคะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นอะไรอ่าเมื่อวานนี้เป็นอดีตผ่านมาแล้วอย่างเมื่อวานนี้เป็นวันแม่นะคะมะรืนนี้ล่ะมะรืนนี้เป็นอนาคตมะรืนนี้คืออะไรคะครูป๊อปวันนี้ก็คือปัจจุบันใช่ไหมคะวันนี้พรุ่งนี้ก็คือวันถัดไปพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกสองวันที่จะถึงเรียกว่ามะรืนนี้นะคะอ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนฉันเคยอยู่ป หนึ่งอ่าเป็นอดีตเป็นอดีตชั่วโมงต่อไปชั่วโมงต่อไปเป็นอนาคตนะคะยังมาไม่ถึงเมื่อเช้านี้คำว่าเมื่อเช้านี้เป็นอะไรคะอ่าเป็นอดีตแล้วนะเป็นอดีตแล้วนะเมื่อเช้านี้ฉันเดินตากฝนผ่านมาหรือยังคะเมื่อเช้านี้ผ่านมาแล้วเมื่อเช้านี้ฉันกินข้าวกับไข่เจียวนะนะผ่านมาแล้วนะคะเด็กๆคำว่าเดือนนี้ล่ะเดือนนี้เป็นปัจจุบันนะคะเย็นนี้ล่ะเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะกินหมูกระทะนะเย็นนี้ฉันจะไปกินหมูกระทะที่บ้านคุณยายเย็นนี้เป็นอนาคตนะคะยังมาไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วล่ะชั่วโมงที่แล้วเป็นอะไรคะอ่าชั่วโมงที่แล้วเป็นอดีตผ่านมาแล้วนะคะชั่วโมงที่แล้วเรียนอะไรคะเรียนอะไรมาคะชั่วโมงที่แล้วอ่าคำว่าเดือนหน้าล่ะสุดท้ายแล้วเดือนหน้าเดือนหน้าเป็นอนาคตยังมาไม่ถึงเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมเดือนหน้าเป็นเดือนอะไรคะ สิงหา แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็ กันยายน โอเคค่ะ นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เป็นงานที่จะให้เด็กๆทำในวันนี้ ให้เด็กๆหยิบเล่มใบงานเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เล่มใบงานที่คุณครูป๊อปเตรียมไว้ให้นะคะ เด็กๆเอาขึ้นมานะคะ เล่มนี้เนาะทีนี้เปิดไปหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่นะ เปิดไปหน้าที่เจ็ดค่ะ หน้าที่เจ็ดและหน้าที่แปดที่จะให้ทำในวันนี้นะคะ หน้าที่เจ็ดแล้วก็หน้าที่แปดเนาะที่จะให้ทำในวันนี้ อันนี้อยู่หน้าที่เจ็ดนะ ทุกคนมันต่อกัน มันมีข้อสามกับข้อสี่แต่มันอยู่คนละหน้ากัน อันนี้อยู่หน้าที่เจ็ดส่วนแผ่นนี้อยู่หน้าที่ แปดนะคะ ให้เด็กๆทำสองหน้าไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะไม่เยอะ อ่าทำยังไง เดี๋ยวครูป๊อปจะยกตัวอย่าง เขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูก ช่วงเวลาที่สัมพันธ์กับข้อความ และเขียนคำที่บอกช่วงเวลาให้ถูกต้อง อ่ะเอาหน้าที่เจ็ดก่อนนะ หน้าที่เจ็ดเนี่ยให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูก นะคะ ให้สัมพันธ์กับข้อความที่บอกช่วงเวลา คุณครูป๊อปจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะ เอาข้อที่หนึ่งนี่แหละนะคะ ข้อที่หนึ่งเหตุการณ์ เด็กๆต้องอ่านเหตุการณ์ก่อนนะอ่าอ่านเหตุการณ์ก่อน วันนี้ฉันไปโรงเรียน วันนี้คำว่าวันนี้อ่าเห็นคำว่าวันนี้ไหม อ่าวันนี้ วันนี้เป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต อ่าเก่งมากค่ะ วันนี้เป็นปัจจุบันเด็กๆก็กาเครื่องหมายถูกใส่ช่องปัจจุบัน แล้วเขาบอกให้บอกคำที่บอกช่วงเวลาคำที่บอกว่าเป็นปัจจุบันคือคำไหนคะ อ่าคือคำว่าวันนี้เด็กๆก็เขียนวันนี้ วันนี้ตัวหนังสือครูป๊อปไม่สวยนะคะ ไม่ได้ใช้ iPad อ่าใช้เมาส์เขียน อ่าเด็กๆก็เขียนวันนี้ เขียนยากนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ แบบนี้โอเคไหมให้บอกคำที่บอกช่วงเวลาด้วย เอาอีกสักข้อไหม อ่าข้อสองเมื่อวานฉันหยุดเรียน เห็นคำที่บอกช่วงเวลาไหมคะ อ่าคำว่า เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต เมื่อวานฉันหยุดเรียน อ่าเป็น อดีต เด็กๆก็กาเครื่องหมายถูกใส่ช่องที่เป็นอดีต แล้วก็เขียนคำที่บอกช่วงเวลาก็เขียนเมื่อวานโอ้เขียนยากมากเลยนะทุกคนเนี่ย ไม่ได้เปิด iPad วันนี้ อ่าเมื่อ วาน เด็กๆเขียนให้สวยๆนะคะอ่าเมื่อวานแบบนี้เป็นต้นเด็กๆทำให้ครบทั้งสิบห้าข้อเลยนะโอเคไหมแป๊บเดียวค่ะไม่เยอะง่ายๆเองโอเคไหมทีนี้มาดูข้อที่แปดข้อที่แปดทำยังไง หน้าที่แปดไม่ใช่ข้อที่แปดอะ อยู่หน้าที่แปดนะคะเด็กๆอ่าอยู่หน้าที่แปดทำยังไง ให้เด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ตามลำดับก่อนหลังโดยใส่หมายเลขหนึ่งถึงห้าหน้าข้อความให้ถูกต้อง แล้วนำข้อความมาเรียง ต่อกันเป็นเรื่องราวนะ ให้เด็กๆสรุปนะให้ทำยังไง ให้เด็กๆอ่านแล้วใส่ ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลัง เมื่อเช้าฉันได้กินปลาทอดก่อนไปโรงเรียน เมื่อวานฉันกับคุณแม่ไปซื้ออาหารที่ตลาดสด ไปซื้ออาหารสดที่ตลาดแม่ซื้อปลามาหลายตัว วันนี้ตอนเลิกเรียนแม่มารับกลับบ้านพร้อมกัน ตอนเย็นคุณพ่อช่วยสอนการบ้านฉันจนเสร็จ ก่อนเลิกเรียนคุณครูได้มอบหมายให้ฉันทำการบ้าน เอาอะไรดีอะเอาอะไรขึ้นก่อนดี อ่ามาทำไปพร้อมกันก็ได้เนาะข้อนี้ อ่าเอาอะไรขึ้นก่อนดี อันแรกคือเมื่อเช้าฉันได้กินปลาทอดก่อนไปโรงเรียน เมื่อวานนี้ฉันกับคุณแม่ไปซื้ออาหารสดที่ตลาด แม่ซื้อปลามาหลายตัวแสดงว่าคุณแม่ต้องไปซื้อปลามาก่อนใช่ไหมคะถึงมาทอดให้กินในตอนเช้าเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งอ่าเป็นลำดับเหตุการณ์ที่หนึ่ง ซื้อปลามาแล้วคุณแม่ก็เลยมาทอดปลาให้กินก่อนไปโรงเรียนในตอนเช้าอันนี้เป็นอันที่สอง ต่อไปน่าจะเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นอะไรคะ วันนี้ตอนเลิกเรียนคุณแม่มารับกลับบ้านพร้อมกัน อ่าอันนี้น่าจะเป็นอันที่สามถูกไหมคะ อ่าอันที่สาม ตอนเย็นคุณพ่อ อ่าเดี๋ยวนะเด็กๆนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่อันที่สามแล้วแหละ ตอนวันนี้ตอนเลิกเรียนแม่พา ฉันกลับบ้านพร้อมกัน อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันที่สามเพราะคุณครูต้องสั่งการบ้านก่อนถึงจะเลิกเรียนเลิกเรียนเป็นอันที่สี่ส่วนเลิกเรียนมาแล้วคุณพ่อก็เป็นคนสอนการบ้านเป็นลำดับที่ห้าแบบนี้ ทีนี้ก็จะได้ ข้อความข้อความว่า เมื่อวานฉันกับคุณแม่ไปซื้ออาหารสดที่ตลาด แม่ซื้อปลามาหลายตัว เมื่อเช้าฉันได้กินปลาทอดก่อนไปโรงเรียน ก่อนเลิกเรียนคุณครูได้มอบหมายให้ฉันทำการบ้าน วันนี้ตอนเลิกเรียนแม่มารับกลับบ้านพร้อมกัน แล้วตอนเย็นคุณพ่อก็ช่วยสอนการบ้านฉันจนเสร็จ อ่าเด็กๆเห็น เห็นบรรทัดข้างล่างตรงนี้ไหมคะ ให้เด็กๆเอาข้อความมาต่อกัน อันไหนอันที่หนึ่งเด็กๆก็มาเขียนนะคะ เขียนต่อไป เขียนลำดับที่ที่หนึ่งเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนลำดับที่สอง มันก็จะต่อเป็นเรื่องราว โอเคไหมคะ นี่คืองานที่จะให้ทำวันนี้มีอยู่สองข้อใหญ่คือข้อที่สาม นะข้อที่สามกับข้อที่สี่ แต่มันอยู่คนละหน้ากัน อันแรกอยู่หน้าที่เจ็ด อันที่สองอยู่หน้าที่แปดโอเคไหมคะอุ้ยแป๊บเดียวค่ะเด็กๆคะทำแป๊บเดียวโอเคไหมคะอ่าโอเคเนาะสำหรับวันนี้ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูปอก็ ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเราเจอกันในอาทิตย์หน้านะ โอเคไหม อ่าโอเคนะคะ เด็กๆอยู่บ้านทำยังไง ล้างมือบ่อยๆ ถ้าได้ออกไปข้างนอกต้องสวมแมสสวมหน้ากากให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ โอเคค่ะไหนบ๊ายบายก่อนเร็วจะไปแล้ว หมดคาบแล้วบ๊ายบายเร็วค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะอ่าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ เด็กๆค่ะ